ว้าว ดูสิเพื่อนๆ ของเล่นเราเยอะไหมล่ะ เราจะมาเปิดเจ้าตัวนี้ครับ มันคือเจ้ากวางเรน deer นี่ เรามาเปิดตรงนี้เลยครับเพื่อนๆ นี่หมุนให้ดูรอบกล่องเลย แทน นี่ครับ
Deer.
ยังไงครับ โอ้ ไงครับ สวยไหมล่ะ มีไฟที่ตาด้วยนะครับ แต่รู้สึกว่าฐานมันจะอ่อนนะมาโอเค จบไปแล้วนะครับ เรามาดูตัวอื่นต่อ ตัวนี้เป็นเจ้า ไดโนเสาร์ไทรเซราทอปส์
Triceratops.
สีเหลือง เฮ้ย เรามีเจ้าลูกสุนัขด้วยครับเพื่อนๆ นี่ พอเพโท
Dog.
นี่ครับ เจ้าสุนัขพอเพโท ไอ้เยอะ แล้วเราก็มีเจ้าคิงคองครับ นี่คือเจ้าคิงคอง
King Kong.
แล้วก็นี่ก็คือเจ้าคอกโคไดนะครับ เป็นเจ้าจระเข้
Crocodile.
ดูนะครับ อ้าปากด้วยตัวใหญ่เบ้อเริ่มเลย มีอะไรอีกล่ะ ตัวนี้เป็นเจ้า วัว
Cow.
ครับวัวเดินแบบช้าๆแล้วก็เจ้าเสือชมพู
Tiger.
โอเคครับ